แม่เสมอจ๋า ถึงเพลาที่เราต้องตื่นกันแล้ว ลุกเถิดยอดขวัญยอดดวงใจของข้า เสียงปลุกที่หวานหู ไม่ได้มีอิทธิพลหรือสร้างแรงจูงใจใดๆให้เธอต้องลืมตา ดุจดังใจยังคงซุกหน้าขี้เซากับไหล่บางของอายจันอย่างอ้อยอิง แลดังเหมือนสนิทชิดเชื้อกันมานานแสนนาน บทบาทการแสดงความรักที่มีต่อกันในคืนที่ผ่านพ้นไป มันสร้างความสุข ความหฤหรรษ์ให้แม่สาวเมืองกรุงได้รับรสพิศวาสอย่างไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ทั้งต่อเนื่องและยาวนาน เวลาลากผ่านจนเกือบรุ่งสาง เปลือกตาเริ่มกลอกกลิ้งรับรู้ทั้งๆที่ยังไม่ลืมตาตื่น ร่างบางค่อยๆขยับตัวเข้าหาอ้อมกอดให้แนบชิดขึ้น ด้วยเพราะอากาศที่เย็นค่อนไปทางหนาว ในช่วงที่แสงทองของพระอาทิตย์ยังคงไม่โผล่พ้นขอบฟ้า เสียงของแสงแก้วบ่าวคนสนิท ดังไล่หลังจากเสียงเคาะประตูเบาๆ คุณจันเจ้าขา คุณหญิงให้มาเรียน สำรับเตรียมใส่บาตรพร้อมแล้วเจ้าค่ะ คำบอกกล่าว ปลุกให้อาจันต้องขยับกายออกจากร่างอุ่นอย่างเสียดาย บอกคุณแม่ท่าน อีกประเดี๋ยวข้าจักเร่งลงไป เสียงตอบกลับ ดังพอให้คนที่อยู่ด้านนอกได้ยิน แม่เสมอจ๋า ข้าจักอดใจได้อย่างไรเล่า ถ้าเจ้ามัวแต่อ้อนฉอเลาะข้าอยู่แบบนี้ แม่ดวงใจของข้า ความเนียนของผิวบนแผ่นหลัง ทำเอาคนลูบถึงกับเกิดแรงปรารถนาในความรู้สึก เธอรีบดึงมือออกก่อนที่กำแพงจะทลาย จมูกโด่งไหลไปบนพวงแก้มอย่างเคลิบเคลิ้ม เจ้าลุกเถิด วันนี้เป็นวันพระ ไปรอใส่บาตรกับเจ้าคุณแม่กัน มือเรียวสัมผัสใบหน้าคนที่นอนอยู่ เกลี่ยผมปิดแก้มเนียนคล้องไว้ที่หลังใบหูอย่างพิสมัย เธอโน้มหน้าพูดด้วยน้ำเสียงที่หวานหูใกล้ๆพวงแก้ม แม่ขนตางอนของข้า หลังจากรับพรแล้ว เจ้าจะกลับเรือนนอน มาพักผ่อนต่อก็ไม่มีผู้ใดขัดแย้งเจ้าได้ดอก อายจันเพ่งมองด้วยสายตาหวานเยิ้ม พลางเอื้อมมือไปลูบสัมผัสแผ่นหลังที่ไร้ซึ่งอาภรณ์อย่างแผ่วเบา แล้วเราต้องไปที่วัดหรือที่ตลาดกันหือ ดุจดังใจพูดด้วยน้ำเสียงอู้อี้และทำใบหน้างัวเงียเธอกล่าวตามภาพที่เธอเคยทำในทุกๆเช้าของวันพระ เธอจะเดินไปใส่บาตรที่หน้าตลาดเป็นประจำ ซึ่งมีพระสงฆ์นั่งเก้าอี้ตรงมุมเดิมเพื่อรอคนมาใส่บาตรโดยไม่ต้องเดินออกไปบิณฑบาตตามซอย ถามพี่กลจริงแม่คุณทูลหัว พระท่านก็มาบิณฑบาตที่ท่าน้ำในทุกๆเช้าอยู่แล้ว แต่วันนี้นะวันพระ ถ้าเอ็งขี้เซาแบบนี้ข้าเห็นจักไม่คอยแล้วหนา เจ้านอนอยู่เพียงลำพังเถอะ ดุจดังใจ ลุกพรวดขึ้นกลางเตียงที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก ที่ท่าน้ำเหรอ น่าสนุกจัง งั้นฉันไปด้วยคนนะ อายจันพยุงตัวลุกตาม ได้สิ ไปล้างหน้าสีฟันกัน คุณแม่ท่านจะคอยนาน เธอพูดพลางสายตาแทะโลมไปยังคนที่ลืมตัวว่าไม่มีแม้อาภรณ์ใดๆปกปิด ดุจดังใจ ก้มมองตัวเอง รีบคว้าผ้าแพรผืนบางมาปิดเหนืออก ทำเอาอายจันขำออกมาเบาๆ อะไร อายกระไรอีก ข้าเห็นหมดแล้ว ยามตะวันรุ่งสางพลางแสงสาด บ่าวไพร่กระวีกระวาดการงานมิวางเฉย ตักน้ำทำอาหารไม่เว้นหรือละเลย กลีบบัวพับเกยพานระรานตา สำรับจับเกียมเตรียมให้ครบ มือประนบองค์เจ้าเฝ้ารักษา นั่งพระเพียบเรียบร้อยรอท่านมา กราบกรานน้อมท่าก้มหน้าพนมมือ แสนวิจิตรงดงามตามภาพเห็น มิอาจคิดว่าจะเป็นเช่นดังหมาย แม่เสมอมองเหม่อเผลอยิ้มกลาย ช่างวิไลไทยแท้แลมาเยือน เตือนทรงจำครั้งเก่าครูเล่าบอก หยิบปากกาคัดลอกออกความเห็น จดจำเรื่องราวเก่าเคยเป็น อดีตไทยได้เห็นเป็นบุญตา วาสนาหรือว่าชะตาผิด พรหมลิขิตพบเจอช่างเพ้อหา มาแอบแนบใจต่างเวลา บุญนำพาหรือคลาหลงคงรู้กัน ดุจดังใจ ตื่นตากับความงดงามของบางเจ้าพระยาในยามเช้า กลิ่นอายของธรรมชาติ ความวิจิตรดังภาพวาดบนฝาผนัง ที่เธอเคยเห็นตามนิทรรศการภาพวาด มีแสงสีส้มของพระอาทิตย์ดวงโต สะท้อนลงบนผิวน้ำที่ไหลเอื่อย เข้ากับภาพหญิงสาวในยุคสมัยก่อน ที่นั่งรอใส่บาตรที่ท่าน้ำในยามเช้า มันเป็นเพียงภาพความทรงจำในการเรียนประวัติศาสตร์ ไม่เคยคิดเลยว่าจะมาเห็นด้วยสายตาตัวเอง เธอมองเด็กวัดที่พายเรือให้พระอาวุโสจนลับตา โดยไม่รู้เลยว่ามีสายตาหลายคู่จับจ้องเธอด้วยความเอ็นดู กับทีท่าและแววตาที่ดูตื่นเต้นและประทับใจ ซึ่งดูไม่สำรวม กริยาผิดแผกจากหญิงสาวในพระนคร อายจันเองถึงจะดูหำหามออกชายไปบ้างในบางครั้ง แต่กริยาก็ยังสำรวมสมเป็นหญิงทุกกระเบียดนิ้ว แม่เสมอ เจ้าทำเหมือนไม่เคยพบเคยเห็นกระนั้นแล แม่เสมอสนอกสนใจเรื่องใดหรือ คุณหญิงชดช้อย พูดด้วยน้ำเสียงเรียบปนรอยยิ้มอ่อนๆ ค่ะ คุณป้าคะ หนูฟินกับบรรยากาศแบบนี้มาก ชอบจังเลยค่ะ ดุจดังใจ พูดไปตามความรู้สึก พลางหันมาทำหน้าร่าเริงพร้อมยิ้มกลิ่ม ชดช้อย หันไปยิ้มให้บุตรสาว เอ่ยวาจาก่อนจะหันมาสนใจแม่เสมอของเธออีกครั้ง คนของแม่จันพูดจาแปลกๆชอบกล ข้าชักอยากไปเยี่ยมชมเมืองที่เจ้าจากมาเสียแล้วสิแม่เสมอ หนูก็อยากกลับไปใจจะขาดแล้วค่ะคุณป้า แต่หนูไม่รู้จะกลับยังไงนี่สิ ยังมึนตึ๊บอยู่เลยค่ะ พูดจาหารู้ความไม่ ใครอนุญาตให้เจ้ากลับ อายจันจับคำพูดมาประติดประต่อพอเข้าใจ เธอพูดสวนกลับด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ข้าเป็นนายเจ้านะ อย่าคิดหนี หรือคิดไปจากที่นี่ อะไรกันแม่จัน คุณหญิงชดช้อย รีบพูดตัดบทบุตรสาวเมื่อเห็นกริยาไม่ควร แม่จันอย่าไปกล่าวความแม่เสมอก่อนเลย สตินางยังคงไม่อยู่กระร่องกระรอย รอให้ผ่านไปหลายๆเพลา นางอาจจำความเดิมได้ ผู้เป็นมารดาเตือนสติบุตรสาว เมื่อเห็นทีท่าไม่พอใจในคำพูดของดุจดังใจ ใช่ค่ะคุณป้าขา ลูกสาวคุณป้าน่ะไม่มีเหตุผลเลย เอะอะก็ว่าเป็นเจ้าของบ้างล่ะ ซื้อหนูมาบ้างล่ะ อะไรของเขาก็ไม่รู้ เธอหันมาทำหน้าค้อนใส่อายจันทีเล่นทีจริง ซึ่งคนมองกลับก็ยังคงทำหน้ามึนตึงไม่ยอมยิ้มตาม ขึ้นเรือนกันเถอะ ป่านนี้แสงล่าคงเตรียมสำรับเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณหญิงชดช้อย ปล่อยให้สองสาวอยู่ลำพัง เธอเดินนำล่วงหน้าไปก่อน แต่อายจันกลับรีบเดินตามหลังมารดาโดยไม่สนใจอีกฝ่าย แสดงอาการเหมือนน้อยใจตามประสาผู้หญิง ดุจดังใจ มีหรือจะดูไม่ออก เธอรีบสาวเท้าเร็วตาม มือคล้องแขนคนตัวสูง หันหน้าขึ้นมองเพื่อสบตา คุณจันเจ้าขา ทานข้าวเสร็จแล้วนะ พายเรือพาฉันไปเที่ยวในเมืองหน่อยนะ นะคุณนะ ดุจดังใจ ใช้วาจาหวานจนอีกฝ่ายต้องใจอ่อน ในเมือง เจ้าหมายถึงพระนครใช่หรือไม่ นั่นแหละ พระนครของคุณนั่นแหละ เมื่อทุกคนพร้อมหน้าในการรับประทานอาหาร อายจันอมยิ้มกับท่าทางเก้ๆกังๆในการสาวเม็ดข้าวใส่ปาก มือที่ขยุมลงในจาน ที่มีลวดลายของกระเบื้องดินเผา เลอะเทอะเปอะเปื้อนเหมือนเด็กวัยห้าขวบ คงเพราะความไม่ถนัด ขาดความชำนาญในการใช้มือเปิบ มื้อเช้าผ่านพ้นไปด้วยเสียงหัวเราะเบาๆของเจ้าบ้าน ดุจดังใจไม่ได้ใส่ใจในเสียงหัวเราะนั้น เพราะความสนุกและท้าทาย บวกความอร่อยของรสชาติอาหารแบบไทยโบราณ มันเลยทำให้เธอมีความสุขทุกคำที่สัมผัสลิ้น ในช่วงสายๆ อายจันไม่ได้ละเลยกับคำขอ สองสาวนั่งเคียงเรียงกันจนชิดบนเรือ อายจันจงใจนั่งเบียดจนอีกฝ่ายออกอาการเหมือนรำคาญ นี่เธอ ขยับออกห่างอีกนิดก็ได้นะ จะชิดอะไรขนาดนี้ ถ้าจะขนาดนี้ก็นั่งตักฉันเลยก็ได้ ที่นั่งก็ตั้งกว้าง ทำไมต้องมาเบียดฉันขนาดนี้ด้วยหือ เธอพูดพร้อมดันร่างอีกฝ่าย เอ๋แม่เสมอนี่ ไม่รู้ความ เดี๋ยวเรือก็ได้คว่ำกันพอดี ทำไมเขาทำหน้านิ่งจังหึ ดุจดังใจ เอ่ยถามอายจันเบาๆ เมื่อเธอเอี้ยวตัวหันไปมองแล้วยิ้มให้ชายที่กำลังพายเรืออย่างใจเย็น ฉันยิ้มให้ก็ไม่ยิ้มตอบ นายดำเขาเป็นบ่าว เขาก็สำรวมถูกแล้ว แล้วแม่เสมอไปยิ้มให้บ่าวแบบนั้นได้กระไร มันเหมาะสมแล้วหรือ อ้าว ยิ้มให้ก็ไม่ได้ แล้วฉันยิ้มให้ใครได้บ้างล่ะ นั่นก็ไม่ได้ นี่ก็ห้าม ทำไมเป็นผู้หญิงยุคนี้ทำตัวยากแท้ ก็ยิ้มให้ข้าไง ยิ้มให้แสงแก้วก็ได้ ไม่ต้องยิ้มเที่ยวหวานเสน่ห์ไปทั่วดอก เดี๋ยวก็หลงแม่กันทั้งบาง แสงแก้วที่นั่งอยู่หัวเรือหันมายิ้มตาม ฉันสวยขนาดนั้นเลยหรือไง คุณก็พูดโอเวอร์ แม่เสมอพูดภาษาเก่งนะ พูดไทยปนฝรั่ง แปลกดีแต่ก็น่าฟัง แล้วคุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม แม่เสมอหมายถึงภาษาฝรั่งงั้นหรือ ข้าพอฟังรู้ แต่ข้าไม่เคยพูด ทำไมล่ะ อายงั้นเหรอ อายเรื่องอะไร ก็อายที่จะพูดไง ข้าคงไม่ขยายความให้เจ้าฟังดอก แล้วนี่ใกล้ถึงหรือยัง ฉันนั่งจนเจ็บตูดไปแล้วเนี่ย อีกประเดี๋ยวก็ถึง ขณะที่เรือค่อยๆล่องไปตามแม่น้ำ ก็มีเรืออีกลำ เร่งตามมาตีคู่ขนาน ชายหน้าตาดูเจ้าเล่ห์ ใช้มือใหญ่จับขอบเรือให้ชิดกัน อายจันรีบหันไปมอง เมื่อเรือโคลงเคลงเล็กน้อย จากไปแห่งใดกันเล่าแม่จันของข้า ข้าไปด้วยคนได้หรือไม่ อายจันปรับสีหน้านิ่งผิดกันกับเมื่อครู่โดยสิ้นเชิง พ่อเข้มจะไปแห่งใดก็ไปเถิด อย่ามาวุ่นวายกับข้าเลย อะไรกันแม่จัน อีกไม่นาน เราก็จักเป็นทองแผ่นเดียวกันแล้ว วาจาอย่าอวดดีให้มันมาก ข้าก็ลูกเจ้าพระยา พูดกับข้าเยี่ยงบ่าวเยี่ยงไพร่ อายจันกัดฟันข่มอารมณ์ ดุจดังใจ อดที่จะค่อนแคะเสียไม่ได้ เมื่อมีใครมาแสดงตัวกลางกับคนของเธอเช่นนี้ นี่นาย หน้าตาก็แย่อยู่แล้วนะ นิสัยดันแย่กว่า ไร้ความเป็นแมน ทำเบ่งใส่ผู้หญิงเนี่ยนะ ไอ้กระลอกเอ้ย ไปเอาผ้าถุงแม่นายมาใส่เลยไป เข้ม หันไปมองดุจดังใจด้วยสายตาแข็งกร้าว จับความหมายพอถูกบ้าง รู้ว่าหญิงสาวกำลังชักสีหน้าด่าตัวเองอยู่ นางคนนี้เป็นใครมาจากไหน พูดจาพิกลพิการ เดี๋ยวข้าก็จับทำเมียเสียนี่ พ่อเข้ม หยุดวาจาร้ายเสียทีเถิด นางเป็นญาติข้า จักพูดกระไรให้คิดถึงหน้าพ่อข้าบ้าง แม่ ที่แบบนี้ให้ข้าไว้หน้า ที่แม่จันพูดกับข้าไม่เห็นไว้หน้าข้าบ้างเลย อย่างไรเสีย ข้าก็จักเป็นผัวแม่จันในไม่ช้า คนนิสัยแบบนี้นะ ใครจะเอามาทำผัว หึ วิ่งชนภูเขาตายซะยังจะคุ้มกว่า นั่งนี่ นายเข้ม ลุกยืน เอื้อมมือกระชากแขนดุจดังใจหมายทำร้าย อายจันดึงมือเข้มออกจากเรียวแขนเล็ก แต่ไม่เป็นผล เพราะกำลังที่น้อยกว่า เธอถูกเขาผลักให้ล้มลง เรือโคลงเคลงเพราะแรงฉุดเหวี่ยงกันไปมา ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ดุจดังใจก็พอมีวิชาป้องกันตัวอยู่บ้าง เธอจัดเข่าใส่น้องชายนายเข้มไปหนึ่งชุดแบบจุกๆ เข้มทรุดตัวลงกองกับเรือ อายจันใช้ด้ามล่มตีไปที่มือของนายเข้มที่พยายามจับกาบเรือไม่ให้แยกออกจากกัน สุดท้าย อายจันต้องเปลี่ยนเป้าหมาย คันล่มที่ทำด้วยไม้ไผ่มีน้ำหนักเบาก็จริง แต่เมื่อถูกฟาดลงกลางหัวเต็มแรง หรือจะทนไหว น้ำสีแดงไหลลงตรงหน้าผาก นายเข้มเป็นผู้ชายหัวไม้ แต่ก็เก่งกับคนที่อ่อนแอกว่าเท่านั้น ใจเสาะก็ไม่ปาน เข้มใช้มือเช็ดของเหลวที่ไหลลงบนใบหน้า เมื่อเห็นน้ำสีแดงบนมือ ความตกใจก็บังเกิด กลับกลายเป็นความหวาดกลัวจนหน้าซีด เหมือนคนจะเป็นลม อายจันเห็นท่าไม่ดี หันไปสั่งให้นายดำ รีบไปกันเถอะ กลับหรือไปต่อครับคุณจัน ไปต่อสิลุง จะรีบกลับไปไหนล่ะ ฉันยังไม่ทันได้เห็นอะไรเลย ครับครับ เรือพายหางแยกออกอย่างเร็ว ดุจดังใจหันกลับไปมองเรือของนายเข้ม ที่เหมือนจะพายกลับเหมือนกัน สมน้ำหน้า ทำเก่งที่แท้ก็ลูกแง่ ดุจดังใจ ทำสีหน้าสะใจเล็กน้อย อายจันอมยิ้มพลางส่ายหัวเบา แม่เสมอ เรียนวิชาป้องกันตัวมาด้วยหรือ ที่เมืองของเจ้าผู้หญิงฝึกได้ใช่หรือไม่ ใครมีเงินก็ฝึกได้หมดแหละ เขามีโรงเรียนสอนเยอะแยะไป เจ้าหมายถึงกระไร ข้าฟังความไม่ออก ช่างเถอะ ใกล้จะถึงหรือยัง แขนข้าเกรียมไปหมดแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรดอก เดี๋ยวกลับเรือน ให้พี่แก้วพอกมะขามให้ ได้เจ้าค่ะคุณจัน วันก่อนไอ้ฤทธิ์มันเก็บมะขามสุกมาแลกกระเทียม ได้ตั้งหลายกระบุงเจ้าค่ะ ใช้เป็นปีก็ไม่หมด ดีจังพี่แก้ว เตรียมให้จันด้วยนะ นายบ่าวส่งยิ้มให้กันก่อนที่เรือจะเทียบท่า ถึงตลาดแล้วเหรอ ใช่ ข้าคงพาเจ้าเดินไม่นานดอก เพราะวันนี้เป็นวันพระ เราต้องกลับไปสวดมนต์นั่งสมาธิในช่วงค่ำ ดุจดังใจไม่ได้ฟังจนจบประโยค เธอรีบก้าวเท้าลงจากเรือ เดินลิ่วเข้าตลาดอย่างตื่นเต้น ตื่นตากับข้าวของที่วางขายนานาชนิด ที่ถูกวางกองขายอย่างเป็นระเบียบ ดูสะอาดตา ถึงจะเป็นการนั่งขายกับพื้นก็ตาม ดุจดังใจเหมือนเด็กที่หลงกับความแปลกใหม่ ไม่สนใจเลยว่ามีใครเดินตามมาหรือไม่ ดุจดังใจนั่งลงมองเครื่องประดับ มันเป็นสร้อยข้อมือ มีหินสีอ่อนรูปทรงไข่เม็ดเล็กๆ เรียงสลับกับเม็ดทับทิมสีชมพูเข้ม เข้าชุดกับสไบสีชมพูอ่อนที่เธอสวมใส่ ลองใส่ดูสิคะคุณ ค่าขายไม่แพงดอก เออ หนูไม่มีเงินสิคะ เดี๋ยวแป๊บนะ ไปขอเงินเจ๊เขาก่อน แม่ค้าตาหวาน ยิ้มตอบทำงง หญิงสาวกวาดสายตามองหา เธอรีบเดินไปหาอายจัน ประสงค์อยากได้สร้อยข้อมือ ชายหนุ่มสูงกำยำ ผิวเข้มหน้าตาหล่อเหลา เข้าตำราชายไทย ยืนคุยกับอายจันอย่างสนิทชิดเชื้อ อายจันก็มีทีท่าพูดไปยิ้มไป แลดูเขินเล็กน้อย คงต้องสนิทกันระดับหนึ่ง ดุจดังใจตีเนียน เดินเข้าไปยืนฟังการสนทนา ก่อนจะขยับไปเกาะแขนอายจัน ประหนึ่งแสดงความหวงแหนแบบไม่รู้ตัว ชายหนุ่มเบนหน้าหันมาสนใจผู้มาใหม่ พลางอยากได้คำตอบ ย่าจันเอง มาจากเมืองอื่นเจ้าค่ะ ชายหนุ่มยิ้มทักทายดุจดังใจ ก่อนจะหันมาสนทนากับอายจันต่อ ตกลงแม่จันจะให้พี่ไปสอนภาษาฝรั่งเมื่อใด แม่จันก็ให้นายดำส่งข่าวก็แล้วกัน ได้เจ้าค่ะพี่ทศ จันจักส่งข่าวบอก ว่าแต่พี่ทศไม่ต้องกลับไปเมืองฝรั่งอีกแล้วใช่หรือไม่ พี่ศึกษาจบแล้ว ต้องอยู่รับใช้คืนทุนหลวง จนหัวงอกเลยกระมัง สายตาที่ส่งผ่านมีความสุขพอๆกับใบหน้าและวาจาที่สนทนา เขาเหลือบสายตามองจับจ้องที่ใบหน้าของดุจดังใจ ยิ้มอย่างเป็นมิตร ญาติของแม่จันดูเหมือนจะติดแม่จันเกาะแขนไม่ยอมห่างเลย ก็ใช่สิ แล้วไง นายมีปัญหาอะไรหรือเปล่าฮะ แม่ว่ากระไรนะ อย่าถือสาวาจาแม่เสมอเลยเจ้าค่ะ พี่ทศไปทำธุระเถิด สักประเดี๋ยว จันจะกลับเรือนแล้ว ถ้าแม่จันไม่รังเกียจ ให้พี่ไปส่งได้หรือไม่ พี่มีเรื่องพูดให้แม่จันฟังเยอะแยะมากมายเหลือเกิน อยากให้แม่จันไปเห็นเมืองฝรั่งด้วยตาสักครั้ง อายจันยิ้มเป็นคำตอบ เออ งานก็กลับด้วยกันเลยปะ ฉันกลับกับพี่แก้วก็ได้ แสงแก้วหันมายิ้มให้ดุจดังใจเหมือนมองออก เรือที่พายตามกันไปอย่างช้าๆ มีลำหนึ่งที่มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ แต่เรือที่แล่นตาม กลับมีแต่ความเงียบและใบหน้าที่บูดบึ้ง จนแสงแก้วอดที่จะเห็นใจเสียไม่ได้ คุณเสมอเจ้าขา คุณจันปลื้มคุณทศมาตั้งแต่เธอยังเด็กเจ้าค่ะ คุณทศเป็นลูกชายญาติห่างๆของคุณหญิงชดช้อยเจ้าค่ะ ไปมาหาสู่กันเป็นประจำ ยิ่งคุณทศได้ทุนหลวงไปศึกษาภาษาฝรั่งที่อังกฤษ คุณจันเธอยิ่งปลื้มเข้าไปใหญ่ เธออยากเรียนภาษาฝรั่งนะเจ้าค่ะ คุณเสมออย่าคิดมากเลยนะเจ้าค่ะ ปลื้มไม่ปลื้มเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยล่ะ แค่ภาษาอังกฤษ ใครเขาก็พูดเป็น หญิงสาวบ่นพึมพำเหมือนหมีกินผึ้ง ตาก็เหล่มองอายจันเป็นระยะด้วยความหมั่นไส้